หมงจ้า channel สวัสดีครับผมกลับมาพบกับเรื่องราวความเข้มขลังของวัตถุมงคล อันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติและพระเวทวิทยาคมอันลึกลับ กันอีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ทางช่องขอเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับคตปรอทนะครับก็ขอเชิญติดตามรับชมและรับฟังกันได้เลยครับผม คตปรอทสุดยอดแห่งคตนั้นกล่าวกันว่ามีพระพุทธคุณเทียบเท่ากับหรือว่าดีกว่าเหล็กไหลเสียอีก เป็นที่สุดแห่งธาตุกายสิทธิ์มีลักษณะเป็นการแข็งตัวขึ้นเองตามธรรมชาติมีหลากหลายรูปร่างและสีสันมีทั้งสีทองสีน้ำตาลสีเกล็ดเพชรสีเงินและสีดำ ซึ่งลักษณะของสีของคตปรอทนั้นก็แล้วแต่ว่าคตปรอทนั้นจะเลือกกินธาตุชนิดไหนมากที่สุด คตปรอทเป็นธาตุที่มีพุทธคุณในตัวสามารถปรับธาตุตั้งธาตุในร่างกายของผู้ครอบครอง ให้มีความสมดุลกันเพื่อรักษาโรคต่างๆได้ อีกทั้งยังมีฤทธิ์อำนาจรักษาปกป้องคุ้มครองผู้เป็นเจ้าของให้พ้นภัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นภูตผีปีศาจคุณไสยมนต์ดำได้เช่นเดียวกันกับธาตุกายสิทธิ์จำพวกเหล็กไหล บรรดาพระเกจิอาจารย์ ผู้มีความรอบรู้ในวิชาธาตุกายสิทธิ์ส่วนใหญ่ท่านเหล่านี้มักจะนิยมคตปรอทมากกว่าเหล็กไหลเสียอีกโดยเปรียบว่าเหล็กไหลนั้นก็เป็นเพียงแค่ธาตุเหล็กจะเหนือกว่าธาตุปรอทที่สามารถกลืนกินธาตุต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นเงินทองเหล็กโลหะได้เกือบทุกชนิดได้อย่างไรกัน คตปรอทที่นับว่าเป็นสุดยอดของคตปรอทนั้นจะมีลักษณะเป็นสีดำและมีเกล็ดเหมือนเพชรซึ่งในตำราครูบาอาจารย์ท่านบอกกล่าวสืบทอดต่อกันมาว่า ปรอทดำนี้หากมันได้กินธาตุทองจนอิ่มเต็มที่แล้วมันก็จะเข้าไปแทรกตัวอยู่ในหินดำ ด้วยฤทธิ์เพื่อบำเพ็ญตบะของตัวมันเอง ส่วนมากแล้ววิชาเสกคตปรอทดำนั้นจะสืบทอดกันมาจากฝั่งลาวเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่มีแร่ธาตุกายสิทธิ์ที่มีอิทธิฤทธิ์เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติขึ้นอย่างมากมาย อีกทั้งครูบาอาจารย์ที่ได้รับวิชานี้ส่วนใหญ่ก็มักจะได้รับการถ่ายทอดมาจากฝั่งลาวและพม่า ซึ่งคตปรอทนี้ใช่ว่าจะหามาครอบครองกันได้โดยง่ายๆเพราะว่าคตปรอทนั้นจะเลือกอยู่กับคนที่มีวาสนาบารมีเท่านั้น และเมื่อผู้ครอบครองนั้นสิ้นบุญไปแล้วและไม่มีผู้มีบุญบารมีวาสนาพอที่จะครอบครองต่อได้ คตปรอทนั้นก็จะสูญสลายหายไปเอง โดยทั่วไปนั้นคดปรอทจะเนื้อแข็งมาก เพราะว่าปรอทนั้นกินธาตุอื่นๆเข้าไปจนมันอิ่มตัว บวกกับการผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนาน และเมื่อเราสัมผัสกับปรอทดำก็จะไม่มีคราบดำๆติดมือเลย อันเนื่องมาจากว่าคดปรอทไม่ได้กินเงินและก็ธาตุทองเข้าไปนั่นเอง คดปรอทสามารถแบ่งออกเป็นได้ 4 ประเภทดังนี้คือ 1. คดปรอทธรรมดาจะมีลักษณะเป็นสีดำ 2. คดปรอทเงินจะมีลักษณะสีออกเงินยวง 3. คดปรอททองจะมีสีออกทองแวววาว และ 4. คดปรอทเพชรมีแสงระยิบระยับทอแสงเป็นประกาย และคดปรอทเพชรนี่เองที่ถือกันว่าเป็นสุดยอดแห่งคดปรอท มีพลังและความแกร่งมากที่สุด และหายากเป็นที่สุดรองลงมาจากปรอทดำเกล็ดเพชรครับผม เรื่องราวของคดปรอทสุดยอดธาตุกายสิทธิ์นั้นก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันเข้ามาเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม